สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่วัดโนนแปะตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มีบุญใหญ่นะครับมีงานกฐินสามัคคีของชาวตำบลดอนนะครับชาวตำบลดอนบ้านสำราญบ้านดอนหมู่หนึ่งแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับมาร่วมกันเป็น เป็นกฐินสามัคคีนะครับเพื่อทำนุบำรุงสืบหน่อต่อแนวสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่คู่สังคมไทยต่อไปนะครับวันนี้เราจะไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับใครมาวันนี้หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับโรงทานที่มาจากทั่วทุกสารทิศแล้วนะครับอิ่มใจและไส้เต็มเป็นคำพูดที่ถูกต้องเลยนะครับวันนี้อิ่มทั้งใจอิ่มทั้งกายแล้วก็อิ่มทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อิ่มทั้งหูด้วยวันนี้มีรถแห่ด้วยพวกเราจะไปดูบรรยากาศกันเลยครับวันนี้เป็นการไลฟ์สดๆเลยนะครับ อ่าเราไปดูกันเลยบรรยากาศที่จะอยู่ตรงหน้านี้คือบรรยากาศของการ สนุกสนานเป็นการทำบุญมีความสนุกสนานสืบหน่อต่อแนวพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับมาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ดูสิครับนู่น โอ้โห มีการโปรยทานกันด้วยโปรยทานนะครับโอ้ศรัทธาสาธุชนเรามาผิดทางกันแล้วก็จะฝั่งทางนู้นนะครับเวียนขวาทำประทักษิณานะครับเวียนขวาทำประทักษิณต้องเวียนขวา โอ้ เอาไอ้ไอ้ลำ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 ไอ้ต้องลำแล้วล่ะ
ไอ้ต่างแล้วเลย
อ้าวเร็วเร็วดีต้องลำนี่เอาไหนไหน อ่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ กลุ่มหนุ่มๆนะครับกลุ่มหนุ่มๆวัยรุ่นของเราไม่ใช่วัยรุ่นไร้สาระนะครับวัยรุ่นที่เอาใส่เข้าบุญเข้าวัดทำบุญในนี้รถแห่เสียงดีอ้าวพี่พี่รำให้ดูหน่อย อ้าวรำให้ดูหน่อยนะ
นางรำบ้านนี้แรงดีจริง
โอ้โหแจกทานกันใหญ่โตเลยนะครับ
ๆผลงานเพลงไหนขอขึ้นไปบ้าง
อ่าสนุกมากๆเลยนี่คือการทำบุญ อิ่มใจไส้เต็มไม่ได้บุญจากหัวโตได้กี่บาทแล้วหัวโตได้กี่บาทแล้วได้แย่ได้สามบาทแล้ว อ่า นี่เลยนะครับเอ้าไม่มีขาดช่วงไม่มีขาดช่วงต่อเลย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  ยาวไปยาวไป เออ เออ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  สนุกมากๆเลยนะครับเป็นการทำบุญที่ได้ทั้งความสุขสนุกสนานอิ่มใจและไส้เต็มนะครับ อ่าดูบรรยากาศกันเลยสุดยอดมากๆ
มันสิเป็นเวรกรร
สุดยอด
ม คนสิว่า
โอ้มาทุกวัยทุกเพศทุกวัยเลยนะครับโอ้นี่กลุ่มโปรยทานกลุ่มรับทานโอ้โห ต่างคนยาก เออ ใครป่า ป่าเราก็แม่เลย
ฉันไอไป
โอ้โหสุดยอด
ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนระวังเด้อ
โอ้สุดยอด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  ดูบรรยากาศเลยนะครับดูบรรยากาศเลยนะครับ เอาสุดยอดสุดยอด โอ้โหหมุนไปหมุนมา ดูนะครับ ดูบรรยากาศเลยนะครับ โอ้โห นี่เจ้าภาพใหญ่เลยนะครับนี่สุดยอดมากๆเลยอิ่มใจและได้บุญนะครับ ยอดมากๆเลยนะครับนี่คืองานกฐินสามัคคีของวัดโนนแปะนะครับโอ้เห็นแล้วชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจ เงินล้วนๆ โอ้ยมามาโปรยทานโปรยทานโปรยทาน โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้แถวยาวเหยียดแถวยาวเหยียดรอบพระอุโบสถแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่คือ น้ำเพชรเป็นไงบ้างนั่นน่ะ <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วยโอ้ได้เยอะเลยเจ้าหน้าที่ได้เยอะเลยนี่ลูกสาว โอ้ อันนี้ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรๆเลยนะครับปล่อย ภาพไปตามความสนุกสนานได้เลยอันนี้ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆบอกกล่าวเลยนะครับ โอ้สนุกสนานเฮฮากันนะครับนี่คือ บุญบ้านเรา เรา คนที่กันกลับเดือนมีนา แอบแอบแอบเต้นแอบเต้น ที่ได้เห็นอยู่ด้านหลังคือธงกฐินนะครับก็จะมีธงธงตะขาบ ธง ธง งูธงเต่าธงจระเข้นะครับที่เป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งขององค์กฐินนะครับจะต้องมีธงเหล่านี้ไปเพราะเหล่านี้คือผู้ที่ดูแลองค์กฐินนะครับเป็นตำนานเล่าขานกันมาซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดมากมายแต่เป็นความเชื่อเราไม่ไม่ไม่ต้องไปขัดเขานะครับ โอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ถือว่าอิ่มใจไส้เต็มและได้บุญกันเลยนะครับ
เราเรา เราน้องคงต้องโอกาส เราได้แต่
โอ้เด็กน้อยสนุกสนาน โอ้โห ได้ได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้ว ดูดู โอ้โหมาแล้วครับสายย่อสายย่อก็มีสายย่อก็มี
ขอหอมสักที คนดีก่อนที่จะจากไป จากน้องไป
อ่านุกนานเฮฮา กันนะครับรอบที่หนึ่งกำลังจะผ่านไป สามสามรอบใช่ไหมสามรอบหรือรอบเดียว สามเนาะอ่ารอบหนึ่งวันที่รอบหนึ่งกำลังจะผ่านไปโอ้โหเหนื่อยกัน อ่าเป็นการสืบหน่อต่อแนวนะครับของสืบหน่อต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับให้ดำรงคงอยู่คู่ต่อไปนะครับ ก็ก็จะมีความสนุกสนานประมาณนี้นะครับการทำบุญบ้านเราการทำบุญบ้านเราจะขาดความสนุกสนานไม่ได้เลยนะครับอิ่มใจไส้เต็มและได้บุญกันทุกคนเลยนะครับวันนี้ทุกคนทุกท่านมีความสุขและสนุกสนานกับการทำบุญนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลย สวัสดีครับ สนุกมาก สนุกครับ โอ้โหที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ โอ้โห นะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังของพวกเราก็คือการทำบุญนะครับทอดกฐินสามัคคีทอดกฐินสามัคคีของวัดโดนแฝดตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับเห็นอยู่ด้านหลังนู้นนะครับดอกเงินดอกทองต้นเงินต้นทองกำลัง เรียกกันมานะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันใครไม่ได้มาสาธุก็ได้บุญแล้วนะครับโอ้สุดยอดมากๆ ใบแดงใบเขียวใบชมพู สีเทาทั้งหมดนะครับมาเพื่อทำนุบำรุงสืบต่อสืบต่อต่อแนวพระพุทธศาสนาของเราให้ดำรงนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันดีที่สุดเลย วันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนะฮะวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนพุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์นะครับโอ้โห โดนตัวไหนเข้าไปแล้วเนี่ยสนุกสนานในท่ากัน โอ้โห เพิ่งรอบเดียวนะครับเพิ่งผ่านไปหนึ่งรอบตอนนี้ ตอนนี้หลายคนรอบแรกยังไม่กล้าออกสเต็ปแต่ตอนนี้รอบที่สองกำลังจะเริ่มสเต็ปกำลังมาแล้วนะครับได้ที่แล้ว อิ่มอกอิ่มใจกันทั้งสองคนนะครับ รอบที่สองกำลังจะเริ่มนะครับเมื่อสักครู่นี้รอบโตอันนี้รอบสังโฆนะครับถึงรอบสังโฆเราจะเอา ไป กฐินไม่ทอดกันนะครับโอ้สุดยอดมากๆเลย แล้วอิ่มใจได้บุญได้กุศลกันทุกคนเลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับวันนี้ ต้องบอกคำเดียวเลยว่าวันนี้สาธุสาธุและสาธุไม่มีคำใดที่จะศักดิ์สิทธิ์เท่าคำนี้แล้วนะครับสาธุสาธุใครที่ไม่มาก็สามารถร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันได้เลยนะครับ อนุโมทนาบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญนะครับสามารถยกมือท่วมหัว แล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาไปกับเราด้วยนะครับ ที่กำลังจะทอดกฐินที่ วัดโนนแปะ ทางวัดโนนแปะอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เห็นไหมครับโอ้โหกระบวน ทางการฝากทานโรยทานนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานกัน ตามภาษา ศาสนาพุทธศาสนาพุทธจะดำรงคงอยู่ได้ก็ด้วยศรัทธาสาธุชนนะครับ วันนี้นะครับวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านด้วยวัดจะสวยก็บ้านจะสวยก็เพราะมีวัดด้านที่สายวัดกับบ้านพัดกันชวนอวยกันกันก็ ไม่น่าพอใจทั้งสองทางนะครับอยากใช้คำว่าอะไร แต่วันนี้โอ้ครับร่มร่มไปด้านน่าถือมากๆเลยนะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนี่คือ พลังแห่งศรัทธาสาธุชนอย่างแท้จริงนะครับเด็กน้อยที่เราเห็นตรงนี้ต่อไปจะกลายเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้านะครับก็จะ เห็น เห็นศรัทธาสาธุที่พ่อแม่พี่น้องได้กระทำอยู่ตรงนี้ก็จะ ปลูกฝังให้พวกเขา มีใจในศาสนามหาวิทยาลัยนี่คือตัวอย่างแท้จริงตัวอย่างที่ลูกหลานได้ดูนะครับแล้วเราก็จะเป็นแบบอย่างและสืบต่อแนวของเราต่อไปนะครับ โอ้โหไม่อยากจะไปให้เลยไม่สามารถบรรยายคำพูดได้นะครับเป็นความปลื้มใจที่ไม่สามารถบรรยายออกมา ได้ โอ้ยเห็นแล้วต้องยกมือให้นะครับยกมือทุกคนว่าสาธุด้วยกันนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดโนนแปะนะครับตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็บอกได้เลยว่าเป็นกฐินสามัคคีที่สนุกสนานมากนะครับอิ่มใจและไส้เต็มกันทุกคนนะครับวันนี้เป็นการสืบนอต่อแนวสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เห็นคลิปนี้แล้วแล้วร่วมอนุโมทนาบุญก็มีความสุขกายสบายใจและคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ไม่ ที่ไม่ขัดต่อหลักพระธรรมวินัยและไม่ต่อขัดต่อหลัก กฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้สมความปรารถนาความสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดของวันนี้ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีใช้คำนี้สิครับสวัสดีครับ เราจะกราบลาด้วยพระประธานในพระอุโบสถของวัดโนนแปะนะครับ